สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ วัดแม่น้ำคูเก่ารุ่นอรหันต์นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ดีเหรียญหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสภาพพระอาจจะมีการใช้งานมาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าแท้ไม่แท้เพราะแท้แน่นอนนะครับ มีการการันตีมาแล้ว นะครับ <coughs> เหรียญนี้ก็ มีพระที่เข้ามาปลุกเสกกันหลายรูปนะครับ อย่างเอาหลักๆก่อนแล้วกันก็เป็นหลวงแก้หลวงปู่แก้วนะครับแห่งวัดระหารไร่ แล้วก็มีหลวงพ่อศิลป์วัดระหารไร่เช่นกัน นะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับด้วยนี่ครับก็เป็น หลวงปู่ที่แบบดังๆในสาย แถวๆระยองอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูสภาพกันนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการใช้งานมาบ้างแล้ว แต่ก็ ไม่ถึงกับที่ว่าจะไม่สวยเลยนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ เม็ดตาก็ยัง เป็นเม็ดอยู่นะครับ นี่ หูก็ยังดูเป็นหูเหรียญอ่าหูก็ยังดูชัดอยู่ มีเส้นมีรอย นะครับ ตัวหนังสือก็ยังตั้งอยู่นะครับ หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ ก็ยังคมอยู่ดูจาก หัวไม้โทนะครับ ยังดูเป็นเส้น คมอยู่นะครับ นี่ไล่ดูขอบหน่อยนะครับ มีการใช้งานไปบ้างแล้วนะครับ จากตัวหนังสือด้านหลัง ก็ยังดูดีนะครับ ดูจากยัน จากตัวหนังสือต่างๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูโดยรวมก่อน รับประกันพระแท้แน่นอนนะครับ ไม่แท้คืนเต็มจำนวน นะครับ ซื้อไปหายห่วงขึ้นคอได้สบายใจนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ